ตอนนี้ ท่านผู้ชมกำลังชมช่องมานาเฮาเนาะ
จ้า
คณะนี้กำลังสิมา ตอนนี้มาปล่อยกระทงเรียบร้อยแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
เบิ่งปล่อยแล้วเรียบร้อยนะครับเบิ่งกระทงครับที่นี่เบิ่งกระทง
จ้า
โน่น ไปลงน้ำไหล น้ำห้วยห้วยเรือ เบิ่งบรรยากาศครับ พี่น้องมาปล่อยกระทงมาลอยกระทง ที่สังทอครับ กระทงปล่อยไปตามสายน้ำไหล เป็นบรรยากาศที่ สวยงามครับ พี่น้องมาปล่อยกระทงทางอบต.ก็จัดสถานที่อย่างสวยงามครับ แม่แก้วเห็นสถานที่เป็นยังไงบ้างเอ้าแม่แก้วเห็นสถานที่เพิ่นจัดนี่สวยงามดีบ่เป็นยังไง
เพิ่นจัดแบบสวยงามค่ะปีนี้ จัดยิ่งใหญ่ค่ะ วันลอยกระทงก็มีสะพาน
มีที่มีโปะลงไปสำหรับลอยกระทงนะครับตรงนี้คือโปะ ครับพี่น้องกำลังลงไปลอยกระทงครับ
ไปยายกี้ไปฟ้อนนี่บ่
ตอนนี้แม่แก้วก็ เดินทางกลับไป เวทีครับไปปล่อย ทางลงมาปล่อยลอยกระทงนี่ กับ คอนกรีตครับ เป็นเทศอย่างดี ประดับหลอดไฟตามสายทาง
เอาเฮ็ดหยังเนาะบ้าน ถ่ายคลิปได้เลย เว้ย
บอล นี่ครับ ไฟ ส่องแสงเป็นระยะระยะ ครับ
จะใส่ผมปลอมมัน
ไปอาจารย์ดนตรีก็เป็นต้องกันบาดเนี่ย อีกก็ไปพ้นกัน อย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่ยังเป็นห่วงเอาคอยเฝ้าห่วงสาวลำ น้ำที่บ่ไหลกลับจะเติมเขาดำไม่หวนกลับย้อนมาคุณ ถึงไหน กลับคืนมาคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำที่พอที่ละคำละกันตุ่มพอที่ฟังละมันตุ่มพอละตุ่มละมันตุ่มใส่จานต้นละคนขออยู่ไหน
ครับลอยกระทงสวัสดีครับครับครับ ครับโอเค ได้จากลอยแล้ว ลูกหลานมาลอยกระทงครับ
ก็ให้นั้นจะทำเขาจะนำมาที่องเธอได้ไหมเป็นไรละพี่ชายไม่หา หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
บนเวที
ทำความวันข้างหน้าเวทีสิดอก
มาเบิ่งบนเวทีนิดหนึ่งก่อน
อ่ะดอกจานประหารใจนะครับเนาะ
เบิ่งบนเวทีนิดหนึ่งก่อน
ดอกจานบานแล้วเธอมองหน้าเป็นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดว่าขวัญใจคนจน ที่เคยเป็นต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกายที่ยังจำได้ไอ้ต้น กระโดดสัญญา อยู่อย่างของคนน้ำตาจน ถึงคนรัก ไปใส่ ก็โดนน้องลาโอ้บอกมาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยสบตา พัน รำพันในเราหัวใจคนเก่ารำพันในเราหัวใจคนเก่าเลยมานั่งเสื่อและคอยเจ้าอยู่นะเดินขึ้นมาที่ป่าวนเป็นบนหัวใจเคยอยู่เมื่อบุญมีไปได้เฮ็ดจังไหนหัวใจหัวแห้งเฮ็ดจังไหนหัวใจเป็นดอกจานที่แข็งระยำโซยำคำคิดถึงคำไว้ว่าหมอนำเจ้าสู้ยังเจ้าบ่ยอมบ่ยังหาเป็นหอกเก็บดอกจานไปส่งมาเป็นยา
แต่ละคนก็มีความม่วนซื่นครับมีความม่วนซื่น มีความสนุกสนานเหลือเกิน
ไอ้วันวัน
มีความสุขในวันลอยกระทงครับ
เป็นดอกจานวันในสาง จักรจันทร์เรไรร้องมา ไอ้น้อยมาส่งเป็น ยาน ความหวานก็รักบางอ่อน แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่ง
เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ มื้อหน้า มื้อในก็สินำสิ่งดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังอีกครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ